มาเก็บรายละเอียดในแต่ละฉากของ A Knight of the Seven Kingdoms ซีซั่น1 episode 2กันค่ะ spoil episode 2แน่นอนแต่จะไม่ spoil episode ต่อๆไป แต่ถ้าใครอยากฟังเนื้อหารวมๆของ episode 2ก็ลองไปฟังคลิป Mount of the Seven Kingdoms ก่อนได้ค่ะ ถ้าพร้อมแล้วเราไปฟังกันค่ะ เริ่มต้นที่ชื่อ episode กันก่อน Hard Salt Beef หรือว่าเนื้อเค็ม ก็คืออาหารหลักที่อัศวินพเนจรจะได้กิน นั่นก็เพราะว่ามันถูกหมักทำให้เก็บได้นานมากโดยไม่ต้องแช่เย็น ไม่เสียง่าย เหมาะกับการพกพาเดินทาง แถมยังราคาถูกแล้วก็อยู่ท้อง เราเห็นดังนั่งกินเนื้อเค็มกับเซอร์อาร์แลนในตอนต้นเรื่อง แล้วก็กินอีกทีในตอนจบข้างกองไฟ ถ้าจะนำมาเปรียบเทียบกับบริบทในเรื่องจะคิดว่าเนื้อเค็มก็น่าจะเหมือนกับเนื้อแท้ของอัศวินพเนจร ที่อาจจะไม่สวยงาม ไม่หรูหราเท่าอัศวินทั่วไป แต่ก็มีเกียรติมีศักดิ์ศรีทำให้เราอิ่มท้องได้ไม่ต่างกัน ก่อนที่จะไปพูดถึงเรื่องอื่น เรามาเคลียร์เรื่องนี้กันก่อนนะคะ จุจู้ของเซอร์อาร์แลนที่เราเห็น แล้วก็ที่เป็นตัวผลักดันให้ใครหลายๆคน เริ่มดู episode 2ก่อน episode 1ซะอีก มันไม่ใช่ของจริงนะคะ สบายใจกันได้ ทุกคนไม่ต้องรู้สึกน้อยเนื้อต่ำใจกันแต่อย่างใด คุณวาลโดเมสันผู้สร้างอาวุธให้กับเซอร์อาร์แลนเนี่ยก็ออกมา confirm แล้วค่ะว่า ขนาดอาวุธ 10 นิ้วนี้ถูกสร้างขึ้นมา ก็ไม่ได้ง่ายนะคะ ต้องเอามาทดลองใส่หลายครั้ง ต้องใช้ makeup ปกปิดขอบ แล้วก็ยังต้องติดตั้งท่อน้ำต่อไปที่ด้านหลังขาของนักแสดงแดนนี่เว็บ กว่าจะออกมาเป็นภาพที่เราเห็นกัน ส่วนเหตุผลที่ showrunner ไอราพาร์เกอร์ตั้งใจจะให้เซอร์อาร์แลนมีอาวุธไซส์นี้นะคะ ก็เพราะว่าเขารู้สึกสงสารที่ไม่มีใครจำเซอร์อาร์แลนได้ เลยอยากจะมอบสิ่งพิเศษให้กับเซอร์อาร์แลนสักอย่าง ก็เลยออกมาเป็นสิ่งนี้ค่ะ เคลียร์แล้วนะทุกคน นอนหลับกันแล้วเนาะ ดังพูดคุยกับลอร์ดเฮฟอร์ดว่าเซอร์อาร์แลนเคยร่วมรบกับเขาในศึกทุ่งหญ้าแดง และเด็กรับใช้ที่เป็นหลานแท้ๆของเซอร์อาร์แลนที่มีชื่อว่าโรเจอร์ ก็ตายในศึกนี้พร้อมๆกับลอร์ดเฮฟอร์ดคนเก่า ศึกทุ่งหญ้าแดงที่ดังพูดถึงเป็นศึกใหญ่แล้วก็เป็นศึกสุดท้ายในสงครามกบฏแบล็กไฟร์ครั้งที่1นะคะ เดมอนแบล็กไฟร์ลูกนอกสมรสของคิงเอกอนที่4ก่อกบฏสู้กับคิงเดรอนที่2ที่เป็นพ่อของเบลอนี่แหละ สงครามยาวนานไม่ถึง1ปีก็มีศึกใหญ่บนทุ่งหญ้าที่ไม่มีชื่อ เมื่อจบศึกเลือดของทหารที่ตายกว่าหมื่นคนก็แดงฉานบนหญ้าในทุ่งนั้นจนถูกตั้งชื่อใหม่ว่าทุ่งหญ้าแดง ในศึกนี้เองนะคะที่เบลอและเมคาแยกกองทัพโอบล้อมโจมตีศัตรูจนสำเร็จ จนเบลอได้รับฉายาว่าค้อน และเมคาได้รับฉายาว่าทั่งเหล็ก อีกคนที่ดังไปขอความช่วยเหลือก็คือลอร์ดลีโอไทเรลฉายาลองตอนหรือว่าหนามยาว ลอร์ดแห่งไฮการ์เดนแล้วก็เป็นผู้ปกครอง The Reach ทุ่งแอชฟอร์ดนี้อยู่ใน The Reach ก็คืออยู่ภายใต้การปกครองของลอร์ดลีโอนี่แหละ ลอร์ดลีโอเป็นอัศวินที่เก่งมากทั้งในสนามรบและในงานประลอง ว่ากันว่าเขานี่แหละคือผู้ประลองทวนที่เก่งที่สุดในเวสเทอรอส ฉากในงานประลองที่เราเห็นใน episode 2ก็เชื่อได้อยู่ค่ะ เพราะว่าขนาดตกม้ายังดึงตัวขึ้นไปบนม้าที่ควบผ่าน แล้วโน้มตัวลงมาเก็บโล่ได้อีก โอ้โห อะไรกันเนี่ย ตัวนักแสดงเองก็เท่ใช้ได้เลยนะจ๊อบคิดว่า สองคนนี้เป็น Kingsguard นะคะ Kingsguard ก็คืออัศวินที่มีหน้าที่คุ้มครองราชวงศ์โดยตรง ถือเป็นจุดสูงสุดของอัศวินที่ทุกคนใฝ่ฝันถึง Kingsguard ถูกก่อตั้งมาตั้งแต่ในสมัยของเอกอนผู้พิชิต และก็ถูกกำหนดให้ต้องมี 7 คน เพื่อให้เกียรติทวยเทพทั้ง 7 แห่งศาสนา The Faith คนที่จะมาเป็น Kingsguard จะต้องสาบานตนว่าจะไม่แต่งงาน ไม่มีลูก ไม่ถือครองที่ดิน และก็จะอุทิศทั้งชีวิตเพื่อราชวงศ์เท่านั้น ใช่ค่ะ มันเป็นตำแหน่งที่อยู่ตลอดไปจนกว่าจะตายเลยนะ ในหนังสือบรรยายว่า Kingsguard จะใส่เกราะสีขาวแล้วก็ผ้าคลุมสีขาว เพื่อเป็นการแสดงถึงความบริสุทธิ์ตามคำสาบาน ในช่วงยุคของ King Daeron นี้เขาก็มีลูกหลานเยอะ แต่ว่า Kingsguard ก็มีอยู่แค่ 7 คน ก็เลยต้องแบ่งๆกันไปค่ะ Kingsguard ที่มาร่วมในงานประลองนี้ก็เลยจะมี 3 คนก็คือเซอร์โรแลนด์ เครกฮอล เซอร์ดอนเนลแห่งดัสเคนเดล และก็เซอร์วิลเลมไวลด์ ที่เหลือเนี่ยยังคงต้องอยู่ดูแล King Daeron และก็ราชวงศ์คนอื่นๆที่ King's Landing ส่วนสมาชิกในราชวงศ์ที่มาร่วมในงานนี้ก็มีหลายคนนะคะ เดี๋ยวจะเปิดผังตระกูลให้เห็นจะได้เข้าใจง่ายๆเนาะ King Daeron แต่งงานกับมีเรียมาเทล แล้วก็มีลูกชาย 4 คน เจ้าชายเบลอคน cool คนนี้เป็นลูกชายคนโต มีน้องชายอีก2คนที่ไม่ได้มาก็คือเจ้าชายเอริส แล้วก็เจ้าชายเรเกล ส่วนเจ้าชายเมคาคนขี้โมโหเป็นลูกคนเล็กค่ะ เบลอแต่งงานกับเจน่าดอนเดเรียน มีลูกชายที่มาด้วย1คนก็คือเจ้าชายวลา คนนี้ที่เข้าร่วมในงานประลองนะคะ ทั้งเกราะ ทั้งโล่ หมวกเกราะสีดำสนิทสุดเท่ เกราะของทาร์แกเรียนนี่มันคนละชั้นกับคนอื่นจริงๆนะคะ มันดู regal มาก ชื่อของวาลาก็มาจากคำว่า Valar Morghulis หรือว่า All Men Must Die นี่แหละ เป็นภาษาวาลิเรียน แปลว่าผู้คนนะคะ ตั้งชื่อมาให้สมกับที่จะเป็นผู้สืบทอดราชวงศ์เพื่อผู้คนต่อๆไป วาลามีผมสีเข้มเหมือนพ่อตามเชื้อสายชาวดอน ในหนังสือเขาบรรยายว่าวาลาเนี่ยผมสีน้ำตาล แต่ว่ามีปอยผมสีเงินด้วย1ปอย นี่เราก็ยังไม่ได้เห็นปอยผมนั้นนะ ในซีรีส์ก็อาจจะไม่มีค่ะ ถึงจะเห็นแค่แวบๆ แต่จ๊อบชอบทรงของวาลาคนนี้มากนะคะ ดูเป็นคนจริงจัง ไม่ได้หยิ่งยโส เป็นลูกชายคนโตของลูกชายคนโตที่น่าจะพึ่งพาได้ มโนเยอะไหม วาลามีน้องชายอีกคนหนึ่งชื่อว่ามาทาริส แต่ว่าไม่ได้มางานนี้ด้วยนะคะ ส่วนเมคาแต่งงานกับไดอาน่าเดน มีลูกชาย4คน ลูกสาวอีก2คนค่ะ ลูกชายคนโตเอเรียน คนนี้ก็คือหนุ่มผมสั้นหน้าตากวนตีนคนนี้นี่แหละ ในหนังสือเอเรียนผมยาวสลวยนะ แต่จอบว่าผมสั้นก็ดีเหมือนกัน ดูเป็น bad boy ดี ลูกชายอีก2คนที่เขาพูดถึงว่าหายตัวไปก็คือแดรอนที่ถูกบังคับให้มางานประลองนี้ กับอีกคนก็คือเอกอนที่เดินทางมาด้วยกัน ลูกชายคนที่ไม่ได้ถูกพูดถึงเลยอีกคนนึงมีชื่อว่าเอมอน และลูกสาว2คนก็คือไดอาล่าและก็เรย์ค่ะ เซอร์อาร์แลนไม่ได้เป็นนักแข่งที่เก่งมากนะคะ ไม่เคยเป็นแชมเปี้ยนของงานไหน แต่เขาก็เคยเอาชนะเซอร์เดมอนแลนิสเตอร์ สิงโตเทามาแล้ว ในงานประลองทวนที่แลนิสพอร์ต แล้วก็เคยเอาชนะลอร์ดสโต๊กเวิร์ธในการดวลที่คิงส์แลนดิ้งด้วย ต่อมาเซอร์อาร์แลนก็ได้ประลองทวนกับเบลอและทวนก็หักทั้งคู่ถึง4ครั้ง ก่อนที่เบลอจะเอาชนะเซอร์อาร์แลนไปได้ โดยปกติแล้วการแข่งแทงทวนเนี่ยมันก็คือการพยายามทำให้คู่ต่อสู้ตกจากหลังม้าใช่ไหมคะ คนที่เก่งกว่ามากๆก็สามารถทำให้อีกฝ่ายร่วงได้ตั้งแต่ครั้งแรกที่ประจันหน้ากัน การที่ทวนหักทั้งคู่แต่ยังไม่มีใครตกจากหลังม้า ก็หมายถึงผลเสมอกันในรอบนั้นๆ แสดงว่าทั้งสองคนเนี่ยแม่นยำ มั่นคง แล้วก็ฝีมือดีทั้งคู่ เจ้าชายเบลอมีชื่อเสียงมากทั้งจากการรบจริงและก็ในงานประลอง เพราะฉะนั้นพอเซอร์อาร์แลนด์ที่เป็นแค่อัศวินพเนจรได้มาเผชิญหน้ากับเขา แล้วก็สามารถปะทะกันได้ถึง4 หรือว่าถ้าเกิดจะเชื่อตามเซอร์อาร์แลนด์ก็7ครั้งอะเนาะ ถึงแม้สุดท้ายจะไม่ชนะแต่ก็ถือว่าได้แข่งอย่างสมศักดิ์ศรีแล้ว หลังจากแพ้เบลอในครั้งนั้นเซอร์อาร์แลนด์ก็เลิกลงแข่งไปเลยค่ะ เพราะว่าเขาถือว่าเขาได้ไปถึงจุดสูงสุดในฐานะผู้เข้าแข่งขันแล้ว ตลอดเรื่องเราก็จะได้เห็นตราสัญลักษณ์รูปพระอาทิตย์เยอะมากนะคะ นั่นก็เพราะว่ามันคือตราสัญลักษณ์ของตระกูลแอชฟอร์ดเจ้าของงานนี้ มันเป็นถิ่นเขาก็เลยต้องมีสัญลักษณ์เยอะนิดนึงเนาะ จริงๆแล้วสัญลักษณ์ของแอชฟอร์ดเนี่ยจะเป็นสีส้มนะคะ มีรูปพระอาทิตย์สีขาวแล้วก็รูปเชฟรอนก็คือที่หน้าตาคล้ายๆลูกศรนี่แหละ เรื่องราวที่แทนเซลทูทอลและคณะละครหุ่นเชิดแสดงอยู่ในวันที่2 ก็คือเรื่อง Florian the Fool เป็นเรื่องราวของตัวตลกที่เป็นอัศวินด้วย Florian แอบหลงรักจอห์นควิล หญิงสาวที่มาอาบน้ำพร้อมกับพี่น้องของเธอในสระที่เมืองเมเดนพูล เรื่องราวของความรักของทั้งคู่ก็เหมือนจะเป็นเรื่องโรแมนติกมาก จนทั่วทั้งเวสเทอรอสรู้จัก มีทั้งหนังสือ มีทั้งบทเพลงเล่าขานถึงด้วย แทนเซลก็น่าจะเล่นเป็นจอห์นควิลนี่แหละค่ะ ประโยคที่เขาพูดในบทละครก็ถูกแทนเซลเอามาพูดย้ำกับดังอีกที All men are fools and all men are knights ชายทุกคนเป็นตัวตลกและชายทุกคนก็เป็นอัศวิน มันหมายถึงดังตรงๆเลยหรือเปล่าเนี่ย ตลกด้วยเท่ด้วย ใครรู้ว่าเขาหมายถึงอะไรก็ช่วยอธิบายหน่อยนะคะ ในงานประลองครั้งนี้ลอร์ดแอชฟอร์ดก็ตั้งกติกาว่าเลดี้กวินลูกสาวของเขาจะเป็นราชินีแห่งความรักและความงาม แล้วก็จะมีแชมเปี้ยน 5 คนคอยปกป้องเธอ มีแชมเปี้ยนก็ต้องมีผู้ท้าชิงนะคะ ผู้ท้าชิงจะมาท้าทายแชมเปี้ยนที่ตัวเองเลือก ถ้าผู้ท้าชิงชนะก็จะได้ขึ้นมาเป็นแชมเปี้ยนคนใหม่ แล้วก็จะต้องคอยรับมือกับผู้ท้าชิงคนต่อๆไป พอครบกำหนดการ 3 วัน ใครที่ครองตำแหน่งแชมเปี้ยน 5 คนก็จะได้เป็นผู้ชนะที่แท้จริง และก็จะมีสิทธิ์ตัดสินใจว่าใครจะได้เป็นราชินีแห่งความรักและความงาม จะเป็นเลดี้กวินเหมือนเดิมก็ได้ หรือว่าจะเลือกคนใหม่ก็ได้ค่ะ ดังก็รู้ตัวว่าไม่ได้เก่งขนาดที่จะได้เป็นแชมเปี้ยน 5 คนสุดท้ายนะ แต่สิ่งที่เขาหวังก็คือจะได้เอาชนะแชมเปี้ยนคนไหนก็ได้สักคน เพื่อที่จะได้ครองตำแหน่งแชมเปี้ยนแม้สักแป๊บเดียวก็ยังดี เพื่อที่อย่างน้อยจะได้แสดงฝีมือให้ผู้คนเห็น และก็จะได้รับการว่าจ้างจากลอร์ดสักคนที่อยู่ในงาน เรามาส่องกันสักหน่อยค่ะว่ามีใครอยู่ในสนามประลองบ้าง แชมเปี้ยน 5 คนแรกของ Lady Gwyn ก็จะมีพี่ชาย 2 คนของเธอนะคะ เซอร์แอนโดรแอชฟอร์ด และก็เซอร์โรเบิร์ตแอชฟอร์ด ลอร์ดลีโอไทเรล เซอร์ฮัมฟรีย์ฮาร์ดิง แล้วก็เจ้าชายวาลาไทแกเรียน ส่วนผู้ท้าชิงกลุ่มแรกที่ลงสนามก็จะมีลอร์ดเดมอนแลนิสเตอร์ สิงโตเทาเลือกสู้กับลอร์ดไทเรล เซอร์ไทโบลต์แลนิสเตอร์ ลูกชายของลอร์ดเดมอน สู้กับเซอร์แอนโดรแอชฟอร์ด ลอร์ดเมกาทาลีสู้กับเซอร์ฮัมฟรีย์ฮาร์ดิง ลอร์ดอาเบลาไฮทาวเวอร์เลือกสู้กับเจ้าชายวาลา แล้วก็เซอร์ไลโอเนลบาราเธียนท้าสู้กับเซอร์โรเบิร์ตแอชฟอร์ด ซีรีส์จับคู่ถูกต้องแล้วตามหนังสือเลยนะคะ แต่ว่าดูแล้วก็สับสนนิดหน่อยว่าทำไมแชมเปี้ยน 5 คนแรกถึงเริ่มแข่งจากคนละฝั่ง น่าจะเป็นเหตุผลด้าน visual มากกว่าเนาะ เดาๆเอาเนาะ เช่น ถ้าแลนนิสเตอร์ 2 คนอยู่ติดกัน ก็อาจจะดูว่าแถบนั้นมันเป็นสีแดงๆเยอะเกินไป เขาก็เลยจับสลับกันหรือเปล่าเนาะ อันนี้แค่การประลองในรอบแรกเท่านั้นเองนะคะ จากใน episode นี้เราไม่รู้ว่าสรุปใครแพ้ใครชนะนะ ต้องดูตอนหน้า การประลองนี้ไม่เล็กนะคะ ในเวสเทอรอสเรามี 7 แคว้น 7 ตระกูลใหญ่ใช่ไหม 4 ตระกูลก็อยู่ในสนามนี้แล้วก็คือ ทาลี่ แลนนิสเตอร์ ไทเรล บาราเธียน รวมทาร์แกเรียนไปด้วยก็เป็น 5 ตระกูล ก็จะขาดแค่ สตาร์ก แอริน แล้วก็มาเทล พวกสตาร์กเนี่ยไม่ค่อยจะเข้าร่วมงานประลองเท่าไหร่ค่ะ เพราะว่าเป็นชาวเหนือ นับถือเทพองค์เก่า ไม่ได้นับถือ The Faith แต่ว่าอัศวินจะถูกแต่งตั้งภายใต้ศาสนา The Faith นะคะ สตาร์กก็เลยไม่ค่อยได้ประลองในฐานะอัศวิน แต่ประลองในฐานะชาวบ้านธรรมดา แล้วก็ส่วนมากจะไม่ได้แข่งในการประลองทวนด้วย จะไปเน้นการดวลการต่อสู้ด้วยมือซะมากกว่า จบแล้วนะคะ เจาะเกราะอัศวิน A Knight of the Seven Kingdoms episode 2 episode ใหม่มาทุกวันจันทร์ทาง HBO Max แล้วก็มีทั้งหมด 6 episode ถ้ามีใครสงสัยตรงไหนก็ลองถามเพิ่มเติมกันมาได้นะคะ ถ้ารู้จ๊อบจะพยายามตอบให้ เราเจอกันใหม่ใน Westeros ค่ะ